OPTA ออกมาฟันธงอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ล่าสุดนะครับ OPTA เว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติต่างๆ บนโลกฟุตบอลนะครับก็ได้ออกมาฟันธง ทีมที่จะคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่การแข่งขันในรายการนี้นะครับก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย สี่ ทีมนะครับที่ผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ได้นั้น นั่นก็คือทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงส่วนอีกหนึ่งฝั่งนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาที่เจอกับอินเตอร์มิลานนั่นเองครับ โดย OPTA นะครับออกมาฟันธงว่าทีมที่จะคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดและผ่านมาสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ โดยทาง OPTA นะครับมองว่าอาร์เซนอลนั้นมีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเต็งสองในรายการนี้นะครับ OPTA มองว่าเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับที่มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเต็งสามนะครับ OPTA มองว่าเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเต็งอันดับสุดท้ายนะครับ OPTA มองว่าเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับที่มีสิทธิ์คว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ โดยทาง OPTA นะครับก็ออกมาฟันธงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคิดว่าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้จะตกเป็นของทีมไหนเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ